เกือบลืม ระหว่างที่การปล่อยเดือดอยู่การก็จะใส่สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะเจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆค่ะมาค่ะวันนี้ยังอยู่กับเทศกาลเจค่ะยังอยู่กับอีกหนึ่งเมนูเจง่ายๆนะคะใครชอบกินขนมจีนยกมือขึ้นมาค่ะถึงคิวน้ำพริกเจค่ะนะทำกันง่ายๆนะอร่อยแบบกินขนมจีนไม่มีสะดุดเลยค่ะนะคะอีกหนึ่งเมนูเจค่ะน้ำพริกขนมจีนเจจ้าการก็จะใช้เป็นถั่วลิสงคั่วบดค่ะการเตรียมไว้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมโขลกหยาบๆแบบนี้เตรียมไว้แล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกมีลูกมะกรูดนะคะพริกแห้งเม็ดใหญ่แช่น้ำแล้วก็ตัดเอาเม็ดออกการจะเอาแต่เปลือกสามเม็ดนะโขลกรวมๆกันได้ประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีกะทิค่ะเท่านี้เองวัตถุดิบนะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะแล้วก็วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยแต่บอกเลยค่ะเจปีนี้อร่อยทุกมื้อแน่นอนค่ะไปค่ะลงมือทำกันจ้า ก่อนอื่นนะหม้อตั้งเตาค่ะเสร็จแล้วเทกะทิลงไปการจะใช้กะทิกล่องนะคะสองกล่อง ห้าร้อยมิลลิลิตร เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะก็คือผสมรวมกันแบบทั้งหัวทั้งหางเลยค่ะ ก็จะใช้กะทิอยู่ประมาณครึ่งกิโลกรัม การจะใส่เกลือค่ะประมาณหนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วจะใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ สักประมาณ สามช้อนก่อน น้ำพริกนะมีหวานมีเปรี้ยวการก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ สักประมาณสามช้อน เป็นเมนูที่ทำง่ายนะ <laughs> กินกับขนมจีนหมดเป็นโรโลเลย แล้วก็ถั่วลิสงคั่วบดค่ะใส่ลงไปถั่วการก็คั่วเองนะหอมๆเลย ไม่มีอะไรเลยค่ะจับใส่จับใส่อย่างเดียวเลย <laughs> เพิ่มสีสันค่ะด้วยพริกชี้ฟ้าโขลกนะคะ นี่ใส่เพื่อเพิ่มสีสัน พริกกันจะใส่ไปอีกเนาะ มันไม่เผ็ดหรอกเพราะว่าการเอาเม็ดพริกออกไปหมดละ ของการจะมีความอมเปรี้ยวอมหวานแล้วก็มีความมันๆจากกะทิจากถั่วเลยนะนี่ ปรับได้ตามความชอบเลยค่ะในส่วนของรสชาติของการจะเพิ่มเกลือค่ะอีกสักประมาณครึ่งช้อนชา ความเปรี้ยวความหวานปรับได้ตามชอบเลยของการนี่พอละจะไม่หวานมากน้ำตาลที่การใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวการใส่ไปอยู่ที่ประมาณสามช้อนน้ำตาลของแต่ละยี่ห้อความหวานมันจะไม่เท่ากันค่ะลองใส่สักสองก่อนแล้วก็ลองชิมดูนะแล้วก็ลองปรับรสชาติให้ได้ตามความชอบของเรา ค่ะทีนี้การก็จะเคี่ยวค่ะ ให้ถั่วนะมีความเปื่อยในส่วนของถั่วถ้าใครชอบเยอะก็สามารถใส่ได้นะอย่างการเพิ่มถั่ว ถั่วคั่วเองอะ่ะแล้วมาทำกับเมนูเนี้ยทุกอย่างคือมันใหม่อ่ะคือมันโดดเด่นมาเลยก็คือความหอม เคี่ยวไฟอ่อนไปค่ะ ต้องไฟอ่อนนะไฟแรงไม่ได้เขาจะฟู่แล้วก็จะล้นหม้อถ้าอยากจะให้แบบว่าน้ำพริกมีความข้นๆพยายามตำถั่วให้ละเอียดละเอียดหน่อยนะ เกือบลืม <laughs> เกือบลืมค่ะระหว่างที่การปล่อยเดือดอยู่การก็จะใส่ลูกมะกรูดค่ะบีบน้ำลงไปก่อนนะเพิ่มความหอมค่ะแล้วก็ทิ้งลงไปเลย ทั้งนี้เลยการจะใส่ลงไปหนึ่งลูกผ่าครึ่งแบบนี้นะคะจะทำให้น้ำพริกขนมจีนของเรามีความหอมมากเลย แล้วก็ทีนี้เราก็จะเคี่ยวค่ะให้ถั่วนะคะมีความเปื่อยนุ่มแล้วก็ตัวน้ำพริกอะค่ะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะการจะใช้เวลาในการเคี่ยวค่ะสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนาะ เอาละค่ะการก็ปล่อยเดือดนะเคี่ยวมาจนนี่เลย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีได้แล้วค่ะตัวน้ำพริกขนมจีนก็มีความเข้มข้นแล้วก็ใดๆนั้นนะอยากให้ได้กลิ่นกลิ่นหอมมากหอมเนี่ยหอมมะกรูดหอมถั่วหอม <laughs> หอมมากเลยค่ะนี่เลยเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเตรียมขนมจีนจัดผักมาหรือยัง นี่ น้ำพริกขนมจีนเจค่ะแบบง่ายๆนะแต่อร่อยกินขนมจีนกินผักเพลินเลยค่ะอ้าว เจปีนี้อยากจะกินขนมจีนน้ำยาน้ำพริกเราก็สามารถทำกินเองได้เลยค่ะง่ายๆนะมีวัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างก็สามารถทำน้ำพริกขนมจีนแบบง่ายๆกินกันได้แล้วค่ะนี่ ค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีจ้า